เปลี่ยนการ์ดนิดนึงนะครับสลับการ์ด กรรมการแยกออกมา
ปีชาสายุกันนะครับทำหน้าที่ครับ เรนูนครพนมครับฝ่ายแดง น้ำเงินนั้นท่าชนะสุราษฎร์ธานีครับครับขยับแล้วครับยกนี้ ทีมงานสั่งให้ขยับแล้ว ตามตำราของมวยไทยนั้นเปิดเกมนะครับการทำคู่ต่อสู้ครับ จะได้หนึ่งแต้มตบซ้ายวางก็โอ้ยกระเด็นกระดอนครับ อาวุธแรงมากๆนะครับ
เล่นของหนักๆเลยครับเพชรนนสัง ทั้งแข้งทั้งแข้งทั้งเอาละครับ แม่มีอาการสะดุ้งเล็กๆครับสราวุธ จะเอาคืนได้ไหมครับ ทีมยันไว้ก่อนครับ เจาะละโอ
โอ้ ย้
ยแข้งนี้
แม่นี่ขนาด
พระเดชพระคุณเอ้ย
ยกบังนะครับคุณพิเชษฐ์
เซเลยครับ
จังหวะถอยหลังพอดีครับแม่
บางยังเซครับบางยังล้มเลยนะครับ
เอาละครับก็ยังโชคดีครับที่บังทันนะครับ ถ้าบังไม่ทันเข้าชายโครงเข้าลำตัวได้ยุ่งครับ โอ้โหแข้งขาแกเรียวครับเพชรโนนสังเกียรติธงยศ เตะแรงอัดแรงด้วย เอาครับพี่เอกบางไทรอยู่ตรงไหนครับมาอยู่ในเวทีแล้วนะครับ ผู้ใหญ่ไก่เรนูน่าจะลุ้นอยู่หน้าช่อง24นะครับตอนนี้ โอ้โหแข้งขาเรียวแล้วกระดูกครับโอ้ยเจาะขาแล้วคุณพิเชษ
โอ้ย อะไรกันนี่
โครงเคงไปหมดแล้ว
สราวุธ น็อกเข้ามาดะเลยนะครับอ้าวแล้วมาโดนน็อก
ไปเลยครับ
แม่นี่เป็นอันว่า
โอ
จ้บลงยก2อีกแล้วครับแต่ว่าวันนี้แพ้น็อกนะครับ
รอดไหมรอดไหมพยายามจะฝืนครับแต่ไม่ไหวครับไม่ไหวครับ
แพ้น็อกไหมโอ้ไม่ไหวครับมาวันนี้มีลุ้น้ได้ชมกัน5คู่แล้วครับ
โอ เอาละครับจับตาชื่อเด็กคนนี้ดีครับ
โอ้โห
เพชรโนนสังเกียรติธงยศนะครับ จากเรนูนครพนมครับลูกศิษย์ของผู้ใหญ่ไก่เรนู โอ้โหโดนไปแต่ละดอกนี่นั่งบรรยายนี่ยังเสียวแทนครับ
โอ้เจ็บครับ
สุดท้ายก็ไม่รอดจริงๆครับเตะหนักต่อยหนักมากครับนี่ครับ ก้มลงกราบขอโทษแล้วนะครับนี่คือการให้เกียรติซึ่งกันและกันครับกีฬามวยไทย แสดงความยินดีกับพี่เอกบางไทรด้วยครับ ทีมงานครับอ้าวมาครับผู้ใหญ่ไก่เรนูแม่ นั่นแหละครับอยู่เคียงข้างกายพี่เอกครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้ทีมสนับสนุนครับอ้าวให้กำลังใจมุมน้ำเงินด้วยครับ ขออนุญาตพักชมโฆษณาเลยนะครับแฟนๆครับเดี๋ยวมาดูคู่ที่2ครับเพชรเรนูกับศรีวิชัยรออยู่ครับ121ไฮไลท์ก่อนครับคุณเชษฐ์มาแล้วไม่ต้องรอนาน
ดูกันชัดๆครับจังหวะโอ้โหเผด็จศึกครับ วันนี้สราวุธเคยน็อกคู่ต่อสู้มา6ไฟต์รวดแพ้น็อกยก2วันนี้ก็แพ้น็อกยก2อีกนะครับ เจาะโอ้โหนี่ครับ ไปแบบขาปัดเลยครับ แม่เพชรโดนสังเตะหนักมากครับ